ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง เตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย และฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกฉบับที่หนึ่ง เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย กระทบ สิบถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และลมกระโชกแรง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย จะมีกำลังแรง โดยทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่ง ระวังอันตรายจากคลื่นลมที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด ประกาศณวันพุธที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ